สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์ดีๆวันนี้วันอาทิตย์นะครับก็ตรงกับวันที่30ตุลาคมปีพุทธศักราช2565นะครับ หยิบยกเอาคอลัมน์ของคุณอิศรา สุนทรวัฒน์ชื่อคอลัมน์คือพูดจาภาษาโลกเนี่ยเอามาเล่าให้ฟัง วันนี้มีเรื่องดีๆนะครับที่อยากจะเชิญชวนท่านผู้ฟังนะครับถ้าใครสะดวก อยากจะบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย โดยเฉพาะกรณีที่หนองบัวลำพูเราคงยังจะไม่ลืมกันนะครับเดี๋ยวจะมีหมายเลขบัญชีเนี่ยมาบอกกล่าวมาเล่าให้ท่านฟังกันนะครับท่านผู้ฟังจะได้มีส่วนช่วยในการ ทำบุญให้กับน้องๆที่ต้องเสียชีวิตไปนะครับแล้วก็เป็นการเยียวยาจิตใจของพี่น้องที่ได้รับผลกระทบด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยคุณอิศราให้หัวข้อว่าทำไมเขาต้องทำแบบนั้น เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ทำเป็นเล่นไปนะครับ ทำเป็นเล่นไปครับตอนนี้หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เนี่ยอยู่จนครบ26ปีเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ทำเป็นเล่นไปเหมือนกันผมเขียนคอลัมน์นี้เนี่ยตั้งแต่หลังเหตุการณ์นายวันวัน เมื่อปี 2001 มีช่วงที่เว้นก็คือช่วงที่ผมอยู่อินโดนีเซียแล้วก็เพิ่มจะเริ่มกลับมาเขียนก็ช่วงสงกรานต์ปีนี้เนี่ยนะครับ ใครจะไปคิดนะครับว่าคนที่เรียนวิชาภาษาไทยแค่ป.4 แล้วก็มีลายมือเขียนภาษาไทยเทียบเท่ากับเด็กป.1 อย่างผมเนี่ยจะมีโอกาสเขียนบทความภาษาไทยเป็นเวลายาวนานได้ขนาดนี้นะครับใครจะคิดนะครับ และสิ่งที่เหลือเชื่อไปกว่านั้นเนี่ยคือใครจะคิดนะครับว่ามีคนอ่านสิ่งที่มีคนมีลายมือเขียนภาษาไทยเทียบเท่าเด็กป.1 เขียนใครจะคิดนะครับว่ามีคนอ่านด้วยแต่มีครับ คืออย่างนี้โจทย์ดั้งเดิมเนี่ยนะครับคุณอิศราบอกว่า โจทย์ดั้งเดิมของคอลัมน์นี้เนี่ยคือตอนนั้นคุณเปลวสีเงินติดต่อมาในฐานะที่ว่าผมก็เป็นลูกเป็นหลาน แล้วก็อยากจะให้ผมเนี่ยพยายาม อธิบายให้คนไทยเข้าใจความสัมพันธ์และก็ความรู้สึกของคนอเมริกันจากเหตุการณ์นายวันวันนะครับ มากกว่าแค่การรายงานข่าวเหมือนที่อื่นเขา ช่วงแรกๆเนี่ย เขาก็ให้ผมเขียนทุกวันนั่นแหละครับหลายเดือนทีเดียว พอผ่านไป1ปีลดให้ครับเหลือ5วันต่อสัปดาห์ พอผ่านไปสักพักหนึ่ง ก็ลดให้ใหญ่เลยทีนี้เหลือสัปดาห์ละครั้งครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าวันไหนมีเรื่องเขียนวันไหนมีอารมณ์เขียนและสิ่งสำคัญที่สุดคือวันไหนมีใจที่จะเขียนเนี่ยทุกอย่างมันก็จะราบรื่น แล้วมันก็เขียนอย่างง่ายดายนี่แหละครับแต่ถ้าเกิดวันไหนตรงกันข้ามนะครับคิดเรื่องไม่ออกไม่มีอารมณ์และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือไม่มีใจจะเขียนเนี่ยนะครับ ต่อให้จุดธูปมากี่ดอกกี่ดอกให้ภาวนาถึงสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ทุกชั้นทั้งในสวรรค์ทั้งในนรกก็ตามเนี่ย ยังไงยังไงมันก็ไม่มีทางเขียนอะไรได้หรอกครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเอาละอาจจะมานั่งหมุนดินสอกับปากกาพยายามฝืนเขียนอะไรก็ได้มองกระดาษว่างเปล่าบ้างมองออกไปนอกหน้าต่างบ้าง มองเพดานบ้าง แต่ก็ยังเขียนไม่ออกอยู่ดีนะครับถ้ายุคนี้เนี่ยก็ยังมองนอกหน้าต่างมองเพดานแต่จะมองจอคอมแทนมองกระดาษที่ว่างเปล่า ส่วนบางวันเนี่ยนะครับตั้งใจเขียนครับเขียนเรื่องนึงแต่อารมณ์มันพาไปอีกทางนึงตอนเริ่มเขียนคอลัมน์ใหม่ๆเนี่ยผมติดเป็นประจำนะครับเนื่องจากว่าต้องเขียนทุกวัน ก็ตามประสามนุษย์เนี่ยแหละครับมันก็มีอารมณ์แปรปรวนอยู่บ้างนะครับบางวันมีพลังงานสูงเหลือเกินทำอะไรได้ทั้งนั้นแหละครับบางวันก็หมดไฟเฉยเลยไม่อยากจะเจอหน้าคนอื่นวันไหนที่ต้องเขียนบทความในวันที่หมดไฟและไม่อยากจะเจอหน้าคนอื่นเนี่ยมันเป็นวันที่ทรมานจริงๆยิ่งเฉพาะวันไหนที่มี deadline เป็นช่วงไฟจี้ก้นแล้วเนี่ยนะครับเป็นช่วงเวลาที่ต้องก้มหน้าก้มตาเขียนฝืนความรู้สึกของเราและก็เขียนแบบอืดสุดๆเลยนะครับ คำแนะนำที่คุณเปลวให้เนี่ย ผมยังยึด จนถึงบัดนี้ครับ เมื่อถามว่าในวันที่เขียนไม่ออกคุณเปลวมีคำแนะนำอะไรบ้างเขาก็ตอบประมาณว่าจ๊อบต้องเขียนตามอารมณ์ ถ้าวันนั้นเนี่ยรู้สึกโกรธก็ต้องเขียนออกในแนวโกรธแต่ถ้าวันนั้นมีอารมณ์ขันก็เขียนตลกตลกไปอย่าไปฝืนอารมณ์ของเรา เพราะมาเขียนตามอารมณ์ที่เป็นอยู่เนี่ยมันจะเป็นบทความที่ออกมาจากใจของเราแท้ๆบทความที่ดีคือต้องให้คนอ่านสัมผัสสิ่งที่อยู่ในใจของเราเท่านั้นแหละครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าแฟนคอลัมน์เนี่ยพอจะจำกันได้หรือเปล่าคือเมื่อประมาณสัก2 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับ ผมเขียนบทความเกี่ยวกับเหตุการณ์กราดยิงที่จังหวัดหนองบัวลำพู และในบทความเนี่ยผมบอกว่าผมกำลังจะพาครอบครัวกลับบ้านเฮาในช่วงโรงเรียนปิดเทอมของลูกนะครับเนื่องจากว่าจังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ยก็อยู่ไม่ห่างจากจังหวัดสกลนครสักเท่าไหร่นัก ผมก็ตั้งใจไปอำเภอที่เกิดเหตุนั่นแหละครับซึ่งเมื่อไปถึงที่นั่นเนี่ยจะทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันผมไม่ใช่คนที่ ชอบชมสถานที่ที่มีเหตุการณ์โศกเศร้านะครับ ไปเพื่อไปดูเฉยๆผมไม่ใช่ประเภท เวลามีอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยจะต้องชะลอรถแล้วก็มองเหตุการณ์ด้วยอารมณ์อยากรู้อยากเห็นไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่ dark ขนาดนั้นครับ แต่เหตุการณ์ที่อำเภออุทัยสวรรค์เมื่อวันที่6ตุลาเนี่ย มันสะเทือนใจจริงๆและถึงแม้พวกเราเองก็คงจะเริ่มลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับแต่ว่าในฐานะที่เป็นเขยอีสานและก็มาแถวนี้อยู่แล้วเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าต้องไปให้ได้ ผมบอกเลยครับ พอเห็นสถานที่จริงเนี่ยมันเหนือคำบรรยายเหลือเกินจากภาพที่เห็นในข่าว ไม่ว่าจะเป็นศูนย์เด็กเล็ก หรือวัดที่จัดงานเผาเนี่ยพอเห็นสถานที่จริงแล้วมันยิ่งสะเทือนใจเข้าไปอีกนะครับ อบต.อุทัยสวรรค์ติดกับถนนครับแล้วก็เป็นบริเวณพื้นที่กว้างมากเมื่อผ่าน ทางเข้าอบต.ไปแล้วเนี่ยจะมีสนามหญ้ากว้างใหญ่ กว่าจะถึงที่ทำการของอบต.ข้างหลังตัวอาคารเนี่ยจะมีลานอเนกประสงค์อยู่มีห้องน้ำมีห้องเก็บของอื่นๆอีกมากมายแล้วก็ในมุมเล็กๆเป็นอาคารเดี่ยวๆในบริเวณนั้นแหละครับคือศูนย์เด็กเล็กที่เกิดเหตุนั่นแหละครับ วันที่พวกเราไปเนี่ยนะครับตรงกับวันอาทิตย์ครับ เราก็ไม่คิดหรอกครับว่าจะเจอใครหรือว่าจะมีอะไรเปิดแต่เนื่องจากว่าไปที่วัดมาแล้วไม่เจอใครนะครับก็เลยเลี้ยวเข้าไปที่อบต.เผื่อจะเจอใครสักคนหนึ่ง ไม่ใช่เพื่อเป็นการรบกวนหรอกนะครับแต่จะได้รู้ว่ามีกองทุนตรงไหนหรือเปล่าหรือว่าเขารับบริจาคเงินอะไรหรือเปล่าเพราะว่าตั้งใจจะไปทำบุญให้กับครอบครัวของเหยื่อทุกรายนั่นแหละครับ ปรากฏว่าพอเข้าไปเจอเจ้าหน้าที่เนี่ยเมื่อถามเขาว่าพอมีตรงไหนที่จะบริจาคเงินให้กับเหยื่อเหตุการณ์ได้บ้างเนี่ยเขาก็ชี้ไปที่หลังอาคารอบต.มีเต็นท์แล้วก็มีเจ้าหน้าที่นั่งอยู่ส่วนหนึ่ง เจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากจังหวัดนะครับอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่อบต.นั่นแหละครับทำหน้าที่รับแขกสำหรับใครที่คิดอยากจะเข้ามาบริจาคเงินหรือว่าช่วยเหลือครอบครัวเหยื่อในวันหยุดของเขาเนี่ยนะครับ พอคุยไปได้สักพักหนึ่งเขาก็ชี้ไปที่อาคารข้างๆแล้วก็บอกว่าที่ตรงนั้นแหละคือที่เกิดเหตุ ซึ่งผมสารภาพว่าดูไม่ออกจริงๆนะครับเพราะไม่ได้คิดว่าอาคารธรรมดาธรรมดาอาคารหนึ่งเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์ร้ายแรงขนาดนั้นเกิดขึ้นได้ พอไปดูจากข้างนอกเนี่ยเราจะเห็นหน้าต่างอยู่บานหนึ่งที่ประตูเนี่ยยังแตกอยู่ เราก็เห็นมีคนมาถวายน้ำให้ขนมแล้วก็ของเล่นให้กับวิญญาณของเหยื่อเห็นพวงมาลัยตั้งอยู่หน้าประตูแล้วก็มีธูปเทียนปักอยู่หลายจุดด้วยกัน เจ้าหน้าที่ที่นั่งอยู่ที่นั่นเนี่ย เขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่เขารู้จักคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขารู้จักเหยื่อเขารู้จักครอบครัวของเหยื่อทุกราย เขาบอกว่าครอบครัวเนี่ยยังทำใจไม่ได้นะครับ และพวกเขาเองก็ทำใจลำบากเหมือนกันหลังจากที่ มอบเงินที่เราตั้งใจบริจาคไว้แล้วเนี่ยผมก็ค่อยๆอธิบายให้ลูกเข้าใจว่าทำไมเราถึงมาที่นี่ และก็อธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้เหมาะสมกับเด็กวัย7ขวบกับวัย5ขวบให้เขาได้เข้าใจนะครับโดยที่ไม่ให้เขาต้องฝันร้าย เป็นการให้เกียรติเหยื่อให้เกียรติกับสถานที่ให้เกียรติกับเหตุการณ์แต่ไม่ให้โลกสวยจนเกินไปด้วยนะครับ มันเป็นการอธิบายที่ยากเหลือเกินและในอนาคตเนี่ยผมก็จะต้องอธิบายให้เขาเข้าใจว่าทำไม เขาเคยเห็นแต่รูปคุณปู่ของเขาแต่ไม่เคยมีโอกาสได้สัมผัสอันนั้นจะเป็นการสนทนาที่ยากกว่านี้อีกครับ เอาละครับหลังจากที่อธิบายให้ลูกเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์แล้วเนี่ยนะครับเขาก็ถามคำถามขึ้นมาว่าทำไมเขาต้องทำแบบนั้น ผมกับเจ้าหน้าที่ ยืนอยู่ข้างๆพูดพร้อมกันว่าไม่รู้เลย แล้วผมกับแฟน ก็ชวนลูกๆกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณเหยื่อทุกฝ่ายที่หน้าประตูที่เกิดเหตุนั่นแหละครับ ทางเจ้าหน้าที่บอกกับเราครับบอกว่าเร็วๆนี้เนี่ย จะมีการทำบุญให้กับพวกเขาซึ่งเร็วๆนี้คือวันพุธที่ 26 ตุลาคมผ่านมาแล้วนะครับ ถ้าจะต้องสรุปเนี่ยนะครับ คำเหมาะสมเมื่ออยู่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมคิดออกได้คำเดียวเท่านั้นคือคำว่า surreal ซึ่งคนไทยบางคนเนี่ยจะแปลว่าเหนือความจริงแต่ว่าความรู้สึกของผมเนี่ยมันมากไปกว่านั้นครับ มันมีความเป็น เหลือเชื่อผสมอยู่ด้วยนะครับในคำคำนี้เนี่ยเอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะมีส่วนร่วมช่วยเหลือเจ้าหน้าที่และก็ครอบครัวของเหยื่อทุกราย เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับถึงแม้ว่าเหตุการณ์จะผ่านมาเกือบ1เดือนแล้วก็ตามเนี่ยนะครับท่านสามารถที่จะบริจาคเงินเข้ากองทุนได้นะครับ ชื่อคืออย่างนี้ครับชื่อคือกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย สำนักนายกรัฐมนตรี ชื่อยาวหน่อยนะครับกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรี เลขที่บัญชีนะครับเป็นของธนาคารกรุงไทย สาขาศูนย์ราชการจังหวัดหนองบัวลำพู ธนาคารกรุงไทยสาขาศูนย์ราชการจังหวัดหนองบัวลำพูเลขที่บัญชีนะครับ 662-0-40701-3 ทวนอีกครั้งนะครับเลขที่บัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาศูนย์ราชการจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับเลขที่บัญชีคือ 662-0-40701-3 เรียนเชิญนะครับ